สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก คือเรื่องการทำงานอย่างชาญฉลาดนะคะ ไม่ใช่แค่เอ่อทำงานหนักไปวันๆ เรามีข้อมูลมาจากแนวคิดสไตล์แจ็คมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เป้าหมายก็คืออยากจะลองสกัดแก่นคิดสำคัญออกมาดูค่ะ เพื่อให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็ปรับตัวทันโลกที่มันโอ้โห เปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เปลี่ยนเร็วมากจริง
เคยรู้สึกไหมคะว่าแบบบางทีเราทุ่มเทมากทำงานหนักสุดๆ แต่เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควร
ๆ อืม ใช่ครับ
อาจจะเพราะเราไม่เคยหยุดถามตัวเองหรือเปล่าว่า วิธีที่ทำอยู่เนี่ย มันฉลาดที่สุดแล้วหรือยัง
ครับ โลกทุกวันนี้มันเหมือนพายุเลยนะ การไปฝืนไปต้านหรือยึดติดกับวิธีเดิมๆเนี่ยเอ่อมันอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วล่ะครับ
ค่ะ แล้วคนที่ทำงานอย่างชาญฉลาดเขาทำยังไงกันล่ะคะ
จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับเขาบอกว่าคนที่ทำงานฉลาดฉลาดเนี่ยเขาจะไม่สู้กับการเปลี่ยนแปลง แต่จะหาทางใช้ประโยชน์จากมันแทน เหมือนเหมือนโต้คลื่นนะครับ
อ๋อ โต้คลื่นในพายุ
ใช่ครับ แทนที่จะเสียแรงไปต้าน หรือเอ่อไปบ่นก็หันมาเรียนรู้กฎใหม่ทำความเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็ปรับตัวไปกับมัน อันเนี้ยต้องใช้วิสัยทัศน์นิดนึง ไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียว
น่าสนใจค่ะ แล้วการปรับตัวคนเดียวก็คงยากนะคะ เรื่องทีมก็น่าจะสำคัญ
ใช่เลยครับ
มีประเด็นหนึ่งที่ชอบมากคือ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในห้องนะ
ครับ
แต่ให้หาคนที่เก่งกว่าเราในด้านต่างๆอะค่ะ มาร่วมทีม
อืมอืม
แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือต้องเชื่อใจแล้วก็เอ่อเปิดใจฟังความคิดเห็นของทีมจริง
ครับ ฟังแบบไม่ตัดสิน
ๆ ใช่ค่ะ แม้ไอเดียนั้นอาจจะไม่ใช่ของเรา แล้วก็ต้องยอมรับได้นะ ถ้าเราไม่รู้แล้วก็กล้าถามไม่ต้องอาย
ถูกต้องเลยครับ คือความสำเร็จใหญ่ ๆ เนี่ยมันมันไม่ได้มาจากคนคนเดียวหรอกครับ มันมาจากพลังสมอง ความคิดสร้างสรรค์ ประสบการณ์ของทีมที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
การเปิดพื้นที่ให้ทีมได้คิด ได้พูด ได้ลองทำเนี่ย ไม่ใช่ว่าผู้นำอ่อนแอนะ แต่คือความฉลาดเลย ผู้นำที่เก่งจริง ๆ คือ คนที่สร้างผู้นำคนอื่นขึ้นมาได้
เหมือนที่เขาว่าไปคนเดียวอาจจะเร็ว
แต่ถ้าไปเต็มทีมไปได้ไกลกว่าไงครับ
อืม จริงด้วยค่ะ ได้ทีมเก่งแล้ว แต่ถ้าใช้เวลาไม่ถูกทางล่ะคะก็คง
ก็นั่นแหละครับ ประเด็นต่อมาเลยคือเรื่องเวลา
ค่ะ
การมองเวลาเป็นการลงทุน
ใช่ค่ะ ข้อมูลย้ำเลยว่าทำงานหลายชั่วโมงไม่ได้แปลว่าประสิทธิภาพดีเสมอไปนะ
อืมฮึสำคัญคือใช้เวลาไปถูกทิศทางหรือเปล่า
แล้วต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเออบริหารเวลาดีๆครับ ตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป ปฏิเสธสิ่งที่ดึงพลังงานเรา งานซ้ำๆ ก็ทำให้เป็นอัตโนมัติซะ มอบหมายงานที่คนอื่นทำได้ แล้วก็ต้องปกป้องช่วงเวลาที่เราแบบสมองแล่นที่สุดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จังหวะเวลาอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย การลงมือทำในเวลาที่เหมาะสมเนี่ย มันเปลี่ยนความพยายามธรรมดาธรรมดาให้เกิดผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้เลย
อ๋อ เหมือนต้องเลือกจังหวะด้วย
ครับ ประเด็นนี้ทำให้ต้องกลับมาถามตัวเองเลยนะ ว่าเรากำลังใช้เวลาไปกับสิ่งที่ถูกจริง ๆ หรือเปล่า มีเปรียบเทียบเหมือนการปีนบันไดอะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ถ้าเราขยันปีนมากเลย แต่ดันปีนผิดอัน
อ๋อ
ต่อให้ปีนเร็วแค่ไหน สุดท้ายก็ก็ไปผิดที่อยู่ดีแหละครับ
ภาพชัดเลยค่ะ
คนที่ทำงานฉลาดก็เลยไม่ใช่แค่ทำงานเร็ว แต่ต้องใช้เวลาเลือกบันไดที่ถูกอันให้ตัวเองปีนด้วย
อืม น่าคิดมากค่ะ แล้วมีทางลัดอื่นอีกไหมคะ นอกจากเลือกบันไดให้ถูก
มีครับ อีกแนวคิดที่น่าสนใจคือเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น
อ๋อ ไม่ต้องลองเองหมด
ใช่ครับ ประหยัดเวลา ประหยัดแรง ประหยัดความเจ็บปวดด้วย ลองสังเกตดูรอบๆตัวเรา ธุรกิจที่ล้มเหลว ความสัมพันธ์ที่พัง การตัดสินใจที่ผิดพลาด
ค่ะ
แล้วศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ไปสมน้ำหน้านะครับ
ไม่ใช่ใช่
แต่เก็บเป็นบทเรียนเชิงกลยุทธ์ให้เรา
เป็นการสังเกตอย่างมีกลยุทธ์
ถูกต้องครับ ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่มันช่วยให้เราโตเร็วขึ้น เตรียมพร้อมได้ดีขึ้น แล้วส่วนใหญ่คนก็มักจะยอมเล่าบทเรียนราคาแพงพวกนี้นะ ถ้าเราถามดีๆ แล้วก็ตั้งใจฟังจริงๆ
จริงค่ะ
แล้วประเด็นสุดท้ายที่รู้สึกว่า ให้กำลังใจดีมากๆ คือเรื่องการเอาชนะข้ออ้าง
ครับผม
ด้วยความฝันที่มันยิ่งใหญ่พอ
อ่า อันนี้สำคัญ มีอุปสรรคแหละเนาะ แต่สิ่งที่อาจจะต่างกันระหว่างคนที่ไปต่อได้กับคนที่หยุดอยู่กับที่คือขนาดของความฝัน
ครับ
ถ้าฝันเราเล็กนิดเดียว ข้ออ้างมันก็จะดูใหญ่เป็นกำแพงเลย
ใช่
แต่ถ้าฝันเรามันใหญ่พอ ข้ออ้างพวกนั้นมันจะดูเล็กลงไปเลย ความท้าทายก็กลายเป็นแค่บันไดให้ก้าวข้าม
อืมอืมพลังของความฝัน
ใช่ค่ะ ความฝันใหญ่ ๆ นี่แหละที่มันให้พลังงาน ผลักดันให้เราอยากเรียนรู้ อยากสู้ต่อแม้จะเจอเรื่องยากๆ หรือโดนปฏิเสธ
สรุปได้ดีเลยครับ ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย การทำงานอย่างชาญฉลาดก็คือการปรับตัว การมีทีมที่ดี รู้จักถ่อมตน การให้ค่ากับการลงทุนเวลา
ค่ะ
การเรียนรู้จากคนอื่นให้เร็วขึ้น แล้วก็มีเป้าหมาย มีความฝันที่มันใหญ่พอจะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า
ก้าวข้ามทุกข้อจำกัด
ใช่ครับ มันคือการพัฒนาตัวเองให้ฉลาดขึ้นกว่าเมื่อวานนั่นเอง
ค่ะ จากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็ได้แก่นคิดสำคัญไปเยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องปรับตัวเรื่องทีม เรื่องเวลาเรื่องเรียนรู้จากคนอื่น แล้วก็พลังของความฝัน
ครับผม ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะครับ
ได้เลยค่ะ
ลองพิจารณาดูว่ามีบันไดอันไหนบ้างในชีวิตการทำงาน หรือเป้าหมายส่วนตัวของเราที่เราอาจจะกำลังปีนอยู่ แต่เออมันอาจจะเป็นบันไดที่ไม่ถูกอันหรือเปล่า
หื ม น่าคิดค่ะ
หรือลองถามตัวเองดูครับว่า ความฝันที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย มันใหญ่พอที่จะทำให้ข้ออ้างต่างๆ ที่เราเคยมี มันดูเป็นเรื่องเล็กน้อยไปแล้วหรือยัง